อันดับแรกก็คือก่อนที่จะทำ Ulthera เนี่ยเราก็จะต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาของลูกค้าก่อนว่า สภาพหน้าเหมาะที่จะทำไหมคือเราคงไม่ได้เลือกว่าลูกค้าอยากทำแล้วเราทำให้อย่างเดียวเราต้องดูว่าหนึ่งปัญหาของลูกค้า เหมาะที่จะแก้ไขด้วย Ulthera ไหมเรามีเครื่องในการสแกนผิวหน้าวิเคราะห์ผิว แล้วก็ถ้าในลูกค้าบางรายที่คุณหมอไม่แน่ใจว่าชั้น SMAS จะตรงกับ 4.5 มิลไหมเราก็อาจจะเปิดเครื่อง Ulthera เพื่อสแกนดูก่อนเหมาะไหมเพราะว่าถ้าความลึกของ SMAS ไม่ตรงกับ 4.5 เนี่ยทำไปประโยชน์ที่ได้รับจะไม่มากเท่าไหร่ 2 ก็คือเรามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่าตัวโฟโตนาซึ่งตัวนี้จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในบริเวณร่องแก้มและมุมปากได้ดีโดยที่เรายิงจากในกระพุ้งแก้มซึ่ง อันนี้มันจะมาช่วยเสริมผลการรักษาเรารู้ว่า Ulthera เนี่ยไม่สามารถยิงในตำแหน่ง ข้างๆปากได้ดีใช่ไหมคะเพราะว่ามีเส้นประสาทอยู่แล้วทำให้ปากตก เพราะฉะนั้นถ้าในคนที่มีปัญหาร่องแก้มลึกร่วมด้วยแล้วก็หน้าห้อยร่วมด้วยเนี่ยอยากจะแก้ทีเดียวเนี่ยก็มาทำที่รัตตินันเราก็จะมีทำคู่ไปด้วยกันเลยในวันเดียวกันได้เพื่อให้ผลการรักษาดีที่สุดนะคะ transducer ที่เราเลือกมาใช้ ในการทำ Ulthera เนี่ย เราซื้อมาหมด ทุกความลึกเลยค่ะเพราะว่า ต้นทุนในการซื้อพวกนี้ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ในบางที่ก็อาจจะเลือกแค่ 4.5 หรือ 3.0 นะคะเพราะว่าเป็น transducer ที่ใช้บ่อยนะคะแต่ว่าที่เนี้ยเราก็เลือกมาหมด ทุก item ที่มีเลยนะคะรวมถึงแม้จะเป็น 3.0 แต่ว่าเราก็จะเลือกอันที่เป็นหัวรุ่น narrow มาเสริมด้วยซึ่งทำให้ผลการรักษามันดียิ่งขึ้นในบริเวณที่ต้องเข้าซอกเข้ามุมเช่นบริเวณใต้ตาหรือในหน้าผากของลูกค้าบางรายซึ่งค่อนข้างเป็นโหนกเยอะๆเนี่ยค่ะการใช้ 3.0 แบบปกติอาจจะทำยิงได้ไม่ถนัดหรือทำให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดการ เป็นวิวขึ้นมาเป็นเวลขึ้นมานะคะก็เราก็จะมีหัวไซส์ที่มันเหมาะสมกับโครงหน้าของลูกค้าแต่ละท่าน มาช่วยมาเสริมการรักษาด้วยรวมถึง 1.5 ด้วยซึ่ง 1.5 เนี่ย ที่ใช้จริงๆมีไม่เยอะเท่าไหร่เนื่องจากมันเป็นชั้นตื้นมันไม่ได้เป็นการยกโดยตรงแต่มันได้ผลเรื่องการรีจูหน้าแต่ในบางรายเนี่ย บางตำแหน่งเนี่ย SMAS ลูกค้าอาจจะไม่ได้ลึกมากหรือว่าอาจจะมีปัญหาการป่องเล็กๆน้อยๆซึ่งเราจำเป็นต้องเก็บด้วย 1.5 นะคะถ้าใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่อยู่ในหน้าจอนะคะก็ทางรัตตินันท์คลินิกก็ยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะมาปรึกษาแล้วยังไม่ตัดสินใจทำก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราถือว่าอันนี้เป็นการให้ข้อมูลลูกค้ามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าอยากทำหรือไม่อยากทำนะคะ